สวัสดีครับจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ OBD2 Smart Gauge นะครับ รุ่น TS8 PLUS Navigator นะครับ เป็นOBD ที่มีระบบ Navigator คือระบบนำทางนะครับ ให้ไปในตัว OBD เลยนะครับ แต่ในการดูค่าต่างๆ การสแกนโค้ดก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่ามีตัวระบบ Navigator การนำทางนะครับ เสริมเข้าไปให้นะครับ ใน OBD ก็จะหน้าจอเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่เลยครับเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีการบอกทิศ บอกเส้นทางนะครับ ว่าให้เราตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มีความเร็วมีระยะทางบอกให้ว่า จากต้นทางไปถึงปลายทางนะครับ ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ ระยะทางเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวแกะกล่องกันนะครับ กล่องนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาให้ 1 ชิ้นนะครับสำหรับผู้ที่สั่งซื้อนะครับ เป็นรุ่น OBD2 Smart Gauge นะครับ TS8 PLUS Navigator นะครับ ตามนี้เลยนะครับ New Version นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ เป็นแบรนด์ของ TT Auto Speed นะครับนำสั่งผลิตนำเข้ามานะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือนะครับ เป็นคู่มือภาษาไทยให้ 1 ชุดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ตัวบอกตัวย่อนะครับ ว่าตัว ECT คืออะไรนะครับ VLT คืออะไร นะครับ ให้ไปด้วยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สำหรับเมนูนะครับก็จะมีตัว QR code นะครับ QR code ไปให้ครับเนี่ยครับ QR code ไปให้สำหรับระบบ Android นะครับ ก็โหลด QR code ตรงนี้นะครับ เขียนว่า Android ระบบ iOS iPhone ก็โหลดที่ QR code ตัวนี้นะครับ ที่เป็น iPhone นะครับ เพื่อโหลดแอป Navigator นะครับนำทางมาใช้กับ OBD ตัวนี้ได้เลยนะครับเอามาดูต่อไปนะครับ ก็จะมีกาวนะครับ เป็นกาวสองหน้านะครับ เอาไว้ติดที่ฐาน OBD ขาตั้งตัวนี้นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ ติดลงไปนะครับ ก็ไปติดที่คอนโซลได้เลยนะครับ ก็จะมีตัว ฐานรองนะครับ ฐานรองยางนะครับสำหรับรองตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการเคลื่อนย้าย OBD ก็สามารถวางตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่กาวนะครับ จะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนตัวแผ่นยางสูญญากาศนะครับ เพื่อให้เราวาง OBD ไม่ให้มันขยับอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าต้องการติดแน่นนะครับ ที่คอนโซลก็แนะนำให้ใช้เป็นกาว 3M สองหน้าจะดีกว่านะครับ ต่อมานะครับก็จะมี ในกล่องก็จะมีสายนะครับ เป็นสายแบบนี้ก็คือจะเป็นสายที่เสียบจุดบุหรี่นะครับ ก็คือพอร์ต USB นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะไปเสียบด้านหลังเครื่องนะครับสำหรับรถที่ไม่มี พอร์ต OBD2 นะครับ อาจจะเป็นรถเก่านะครับ ก็สามารถที่จะเสียบสายตัวนี้ที่จุดบุหรี่แล้วดูค่าผ่านระบบ GPS นะครับของดาวเทียมได้นะครับ แต่ค่าก็จะดูได้ไม่ครบดูได้ ในจำนวนจำกัดนะครับ ของค่าที่ดาวเทียมส่งมาให้นะครับ ลำดับต่อไปสำหรับรถมี OBD2 นะครับ ก็จะใช้สายตัวนี้นะครับ เสียบที่ด้านหลังเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตสายตัวนี้นะครับ เป็นแจ็คพอร์ตเดี๋ยวเราเสียบเข้าไปที่พอร์ต OBD2 ส่วนมากจะอยู่บริเวณใต้พวงมาลัยของรถนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะมีรูปแบบหน้าตา7 display นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะเป็น 7 รูปแบบตามนี้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ตามรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวจริงกันที่หน้าจอนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับทาง บริษัท TT Auto Speed นะครับ ผู้สั่งผลิตนำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ก็รับประกันนะครับ สินค้า OBD รุ่น TS8 Plus Navigator ให้ 2 ปีเต็มนะครับนี่ระบุที่กล่องชัดเจนนะครับ รับประกันมีปัญหานะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีการซ่อมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดูรีวิวการใช้งานนะครับ หลังจากที่ ติดตั้ง OBD แล้วนะครับ เสียบที่พอร์ตของรถ OBD นะครับ ก็หน้าจอก็จะติดขึ้นมานะครับ หน้าจอก็ติดขึ้นมาขนาดอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ตัว OBD ก็จะไป มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะถามว่าเป็นไทยไหมภาษานะครับ เราก็กดปุ่มด้านบนนี้นะครับ กดลงไปนะครับหนึ่งครั้งเพื่อเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วมันก็จะถามว่าต้องการโหมด OBD ใช่หรือไม่นะครับ เราก็กดไปทีนึงนะครับ หลังจากนั้นตัว OBD นะครับ ก็จะไป connect กับกล่อง ECU ของรถนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาไปทำความรู้จักกับกล่อง ECU ของรถก่อนนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะแสดงค่าขึ้นมาให้นะครับ OBD รุ่น TS8 ตัวนี้นะครับ พัดตัวนี้ Navigator นะครับ รูปแบบหน้าจอจะ แตกต่างจากตัว TS8 GPS นะครับ ก็คือนะครับรูปแบบกราฟิกนะครับ ตัวนี้หน้าจอจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ คือจะมีอย่างหน้าแรกนะครับ ก็จะมีตัวรูปลักษณะบอกทิศทางนะครับ ซึ่งตัว TS8 มาจะเป็นเหมือนตัววัดรอบนะครับ แต่ตัวนี้จะบอกทิศเลยนะครับว่ารถหันหน้าไปทางทิศอะไรจะสังเกตนะครับ มีตัว N มีตัว E มีตัว S ตัว W ก็คือทิศนั่นเองนะครับ ส่วนตัวศูนย์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นความเร็วอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นค่าต่างๆที่ ECU ของรถแต่ละคันจับได้นะครับ ค่าก็จะไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ว่า รถรุ่นนั้นนะครับ ECU มีค่าอะไรบ้างนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะบอกค่าหม้อน้ำนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ อันนี้คือเวลาจะตรงเลยนะครับ เราไม่ต้องไปตั้งนะครับ เพราะตัวนี้มันรับสัญญาณจากดาวเทียมผ่านระบบ satellite ของดาวเทียมมานะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ ด้านค่าทั้งสองเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการ จะมีปุ่ม control อยู่ด้านบนนี้นะครับเนี่ยครับ เป็นปุ่มเดียวนะครับ สามารถควบคุม OBD ตัวนี้ทั้งหมดได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็จะมีอยู่4รูปแบบนะครับ 1คือหมุนซ้าย หมุนซ้ายนะครับ หมุนขวานะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็กดค้างแค่นี้เองครับ ใช้อยู่แค่นี้เอง เดี๋ยวมาดูกันทำงานยังไงผมจะหมุนนะครับ ผมจะหมุนไปทางซ้ายนะครับ หมุนไปทางซ้ายอย่างนี้นะครับ ทางซ้าย มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ หมุนไปทางซ้ายก็คือ เห็นไหมครับ หมุนไปทางซ้ายมันก็จะเปลี่ยนค่าด้านบนนะครับเราต้องการค่าอะไรเราก็เลือกมาวางได้เลยนะครับ อย่างผมต้องการค่า ECT คืออุณหภูมิหม้อน้ำเอาไว้ข้างบน สังเกต ECT ก็อยู่ข้างล่างก็มีเห็นไหมครับมันซ้ำกันอยู่คราวนี้เราจะเปลี่ยนตัวล่างเราทำยังไงแล้วก็หมุนด้านขวาครับหมุนด้านขวานะครับเนี่ยหมุนปุ่มมาด้านขวาอย่างนี้นะครับสไลด์มาด้านขวาง่ายๆนะครับเนี่ยครับค่าก็จะเปลี่ยนไปนะครับเราจะเลือกค่าอะไรมาดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองบอกคร่าวๆนะครับตัว DIS นี่นะครับก็คือตัวระยะทางนะครับ BLT คือแรงดันแบตเตอรี่นะครับ TIM คือเวลานะครับ GPS คือระดับความแรงของ GPS ณสถานที่ที่ท่านอยู่ณตรงนั้นนะครับว่ารับสัญญาณ GPS ได้แรงมากแค่ไหนนะครับ ต่อไป ASL ก็คือความสูงต่ำระดับน้ำทะเลนะครับว่าท่านอยู่สูงต่ำระดับทะเลกี่เมตรนะครับณสถานท่านที่ที่ท่านอยู่ขณะนั้นนะครับ ตัว DIR นะครับก็จะบอกว่าทิศตอนนี้รถของเราหันหน้าไปทางทิศอะไรนะครับ ตัว ECT ก็จะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ RPM ก็จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นั่นเองนะครับที่อยู่ที่หน้าปัดเราจะแสดงตัวเลขให้เป็นดิจิตอลนะครับจะดูง่ายนะครับเข้าใจง่ายนะครับ ตัว FUE ก็จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ต่อไป MAP นะครับคือแรงดันท่อ ID นะครับ OIT คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ OBD นี่สามารถบอกอุณหภูมิน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอัตราสิ้น Air flow นะครับคืออัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงกับอากาศนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้เทอร์โบก็บอกได้นะครับนี่หน่วยเป็นบาร์ นะครับถ้าเป็น PSI ก็บอกหน่วยวัด boost เทอร์โบหน่วยเป็นปอนด์ให้ด้วยนะครับ อย่างนอกจากนั้นยังมี KM ทับ L คือบอกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกิโลเมตรต่อลิตรให้ด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก็จะมีเวลาการขับรถนะครับระยะทางการขับรถก็ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับรูปแบบหน้าจอนะครับสามารถที่จะกดปุ่มนะครับเปลี่ยนได้ถึง6รูปแบบนะครับ ถ้ารวมเป็น7รูปแบบก็คือก็จะต่อกับเป็นหน้าจอของ ตัว Navigator นะครับการนำทางอีกหนึ่งหน้าจอนะครับแต่หน้าจอตรงนี้เรายังไม่ได้ต่อใช้ระบบ Navigator ก็จะมี6รูปแบบนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีการเปลี่ยนหน้าจอคือการกดลงไปนะครับแล้วปล่อยนะครับ ดูนะครับผมกดนะครับ ปล่อยนะครับ เดี๋ยวโทษทีนะครับกดปล่อยนะครับ กดแล้วปล่อยนี่นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอนะครับใช้งานง่ายนะกดแล้วปล่อยนะครับมีหน้าจอรวมให้นะครับจะสังเกตว่าตัว TS8 Plus นะครับ Navigator หน้าจอรวมของเขานะครับจะมีทั้งหมด12ค่าในหน้าจอเดียวนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัว TS8 ที่เห็นความแตกต่างก็คือ TS8 เดิมนะครับจะดูค่าหน้าจอได้แค่9ค่านะครับแต่ตรงนี้จะดูได้12ค่านะครับถือว่าดูได้มากได้ครบเลยนะครับในหน้าจอเดียวนะครับอันนี้เป็นหน้าจอรวมนะครับ ต่อมานะครับ กดเปลี่ยนหน้าจอต่อไปก็จะเป็นขนาดนี้นะครับ กดลงไปแล้วปล่อย กดลงไปแล้วปล่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัด boost เทอร์โบนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้ วิธีการเข้าเมนูนะครับ การกดแล้วปล่อยคือการเปลี่ยนหน้าจอ แต่ถ้าเรากดปุ่มนะครับ ลงไปค้างไว้ 2 วินาทีนะครับ จะเป็นการเข้าเมนูนะครับ มาดูกัน เนี่ยครับ ผมกดค้างไว้ 2 วิ มันจะเป็นเมนู ซึ่งเมนูตัว TS8 Plus Navigator นะครับ จะเป็นเมนูภาษาไทย นี่ครับ ตามที่หน้าจอนี้เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือหมุนปุ่มนะครับ หมุนปุ่มไปทางขวาเพื่อเลื่อนแถบแสงสีขาวๆเนี่ยนะครับ ให้มาที่คำว่าติดตั้งนะครับ แล้วก็กดลงไปเพื่อเป็นการตกลงมันนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เช่นแจ้งเตือนความเร็วนะครับ เราก็สามารถแจ้งเตือนความเร็วได้ โรงงานตั้งมา 150 เราอยากจะเพิ่มหรือลดเราก็หมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายคือการลดนะครับ หมุนขวาคือการเพิ่มตัวเลขค่าความเร็วนั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เนี่ยครับสามารถแจ้งเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำได้นะครับ ว่าจะให้รถเราเนี่ย เมื่ออุณหภูมิหม้อน้ำถึงความร้อนที่เราตั้งเนี่ยมันจะมีเสียงเตือนให้นะครับเนี่ยครับก็คือหมุนซ้ายนะครับ ก็ลดตัวเลขนะครับ อย่างเราจะตั้งที่100นะครับ แล้วก็หมุนไปที่100ได้นะครับ100องศาให้เตือนอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากนั้นยังแจ้งเตือนวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ แจ้งเตือนแรงดันแบตเตอรี่นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมี การสามารถเปลี่ยนสีนะครับ ตัวเลขได้นะครับ ตรงนี้เป็นสีขาวอยู่ เราอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับในสีชมพู สีฟ้า สีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนะครับ สีเหลืองนะครับ สีส้ม สีแดงเงี้ยครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ยครับ สามารถปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับเนี่ยครับ กรณีเรากลัวว่ามันกลางคืนเราขับแล้วจะแสบตาหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับ เราก็มาปรับความสว่างที่หน้าจอนี้ได้นะครับ โดยตัว OBD จะตั้งมาที่ระบบออโต้ให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังนี้นะครับเนี่ยครับเซ็นเซอร์วัดแสงตัวนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมเอ่ยเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็คือกลางวันเนี่ยเขาจะ ให้ความสว่างให้กลางคืนเขาจะลดแสงให้เราเองเป็นอัตโนมัตินะครับ ทางโรงงานจะตั้งมาเป็นระบบออโต้อย่างนี้นะครับ แต่เมื่อเราต้องการที่จะปรับเราว่าออโต้มันยังสว่างเกินไป เราสามารถที่จะมาปรับที่ตัวเมนูตัวนี้ได้นะครับ โดยการหมุนนะครับเนี่ยครับ จะมี step 1 2นะครับ ความสว่างก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ 3 4 5 6 7 8เนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้ตั้งออโต้ไว้นะครับ เมื่อเราจะออกจากเมนูเราก็กดปุ่มด้านบนนี้ค้างไว้ 2 วินาทีเหมือนกันนะครับ ก็จะกลับมาหน้าจอปกติ ถ้าเราจะเข้าเมนูอีกครั้งเราก็กดค้างไว้ 2 วินาทีมันก็จะเข้าเมนูนะครับ เนี่ยครับ OBD ก็จะมีการวินิจฉัย OBD คือการสแกนโค้ด หาสาเหตุรูปไฟ Engine Show ที่หน้าปัดรถได้นะครับ โดยมาเลื่อนมาที่วินิจฉัย OBD ตรงนี้แล้วกดลงไปนะครับจะสังเกตว่ามี การเขียนคำว่าสแกนนะครับ คือการสแกนโค้ดนั่นเองนะครับ การล้างค่าคือการลบโค้ดนะครับ ก็แค่นี้นะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ ไม่จำเจเนี่ยหน้าจอรวมตัวนี้ของ TS8 Plus Navigator นะครับก็จะเป็น 12 ค่าในหน้าจอเดียวเลยนะครับถือว่าให้แสดงค่าได้ครบมากนะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับจะหนานะครับ หนาและใหญ่ ระดับหนึ่งเลยนะครับมองด้วยตาเปล่าชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยมองชัดเจนเลยนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ OBD2 Plus Navigator นะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับหรือเข้าไปดูรีวิวสินค้านะครับเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook OBD Shop นะครับ ถ้าลูกค้ามาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเควันนี้ก็ขอจบรีวิว สินค้า OBD2 Smart Gauge รุ่น TS8 Plus Navigator สำหรับตัวนี้ไว้แค่นี้นะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับโทรมาสอบถามโทรมาสั่งซื้อหน้าเพจได้นะครับเพจ OBD Shop นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้จากร้าน OBD Shop นะครับวันนี้จะมานะครับรีวิวนะครับ วิธีการนะครับใช้ Navigator นะครับ Navigator ก็คือระบบนำทางของรถนั่นเองนะครับ สำหรับ OBD ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ TS8 Plus Navigator นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการใช้งานอันนี้ก็คือตัว OBD นะครับ TS8 Plus Navigator นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการใช้งานนะครับ Navigator ทำยังไงนะครับใช้งานง่ายนะครับคือในคู่มือนะครับก็จะมีตัวคู่มือไปให้อย่างนี้นะครับเราก็มาโหลดแอป ผ่าน QR code ตัวนี้นะครับสำหรับโทรศัพท์ระบบ Android นะครับก็โหลด QR code ตัวนี้นะครับที่เขียนว่า Android สำหรับตัว iPhone iOS ก็โหลด iPhone ตัวนี้นะครับหลังจากเราโหลดแล้วนะครับจากตัวนี้นะครับก็จะได้แอปขึ้นมานะครับ1อันนะครับจะเป็นแอปตัวนี้นะครับ ตัววินยินะครับตัวนี้นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับหลังจากเราโหลดแล้วนะครับวิธีการใช้งานไม่ยากเลยนะครับเราก็เปิดลำดับแรกนะครับเราต้องมีเปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นข้อมูลมือถือนะครับหลังจากนั้นบริหารก็คือเปิดตำแหน่งที่เราจะไปนะครับเปิดตำแหน่ง นะครับหลังจากนั้นก็เปิดบลูทูธนะครับเปิด3อย่างนี้เองนะครับก็จะมีเน็ตนะครับ เปิดตำแหน่งนะครับแล้วก็เปิดบลูทูธนะครับแค่นี้นะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับอันนี้เราก็มาเข้าที่แอปที่เราโหลดนะครับจาก คู่มือมานะครับคือวินยีตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับปั๊บนะครับจะได้แอปตัวนี้นะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ วิธีการค้นหาจุดปลายทางก็คือกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะไปที่ไหนนะครับ สมมติเราจะไปในผมลองคีย์ดูนะครับ ผมจะไปเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวอย่างเงี้ยนะครับ เราก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว เนี่ยครับปุ๊บ กดเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ หน้าจอ OBD ก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นนำทางให้เราเลยนะครับว่า เราจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ อีก 25.5 กิโลเมตรนะครับเนี่ยครับใช้เวลาเดินทางประมาณ 24 นาทีนะครับ อีก 75 เมตร ให้เราเลี้ยวขวานะครับเนี่ยครับ OBD ก็จะบอกหมดนะครับ ส่วนเลข0ก็จะเป็นความเร็วที่รถวิ่งนะครับนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ มันก็จะบอกอย่างนี้ไปเลยนะครับ เมื่อเราออกจากแอปนะครับ เราก็ ออกมาตัว OBD ก็จะกลับหน้าจอนะครับ กลับหน้าจอให้เป็นแบบที่มีค่าอุณหภูมิที่เราใช้งานปกติทั่วไปให้เองอัตโนมัตินะแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ใช้งานปกติในการขับรถนะครับ เมื่อเรา จะเข้าแอปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเข้าไปนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้มีนำทางได้จริงนะครับนี่สมมติผมจะคีย์ไปนะครับ เราจะไปสุวรรณภูมินะครับ สนามบินนะครับ ลองดูนะครับ สุวรรณ นะครับ สุวรรณภูมิท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ เราเริ่มเดินทางนะครับ มันก็จะบอกว่า อีกประมาณ 44 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณ 49 นาทีนะครับ เรากดเริ่มเดินทาง นะครับ หน้าจอ OBD ก็จะเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ จะแจ้งว่าอีกประมาณ 44.3 กิโลเมตรนะครับ จะถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 48 นาทีนะครับ เนี่ยครับ ก็จะแจ้งว่าอีก 139 เมตร ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับเนี่ยตามแผนที่ตรงนี้ เพราะนั้นเราก็อาจจะไม่ต้องดูโทรศัพท์ตรงนี้เลยนะครับ ดูจากแผนที่ตรงนี้ได้เบื้องต้นนะครับว่าเราจะรู้นะครับว่าข้างหน้าเนี่ยเราอีกกี่ระยะอีกระยะทางอีกเท่าไหร่ เราจะต้องเลี้ยวซ้าย เราต้องเลี้ยวขวา หรือเราต้องตรงไปอีกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นนะครับ ใหม่ล่าสุดที่เสริมเข้ามาในตัว OBD2 นะครับ Smart Gauge นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราออกจากตรงนี้นะครับ หน้าจอก็จะกลับมาให้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ OBD ตัวรุ่น TS8 Navigator นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข 089 969 5708 นะครับ หรือสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook OBD Shop ได้นะครับ เรามีบริการจัดส่งนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือมาติดตั้งที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับ เราก็มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ร้าน OBD Shop ของเราอยู่หลังห้างพันทิพย์งามวงวานนะครับ ใกล้วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะครับ เข้ามาได้เลยหรือสอบถามเส้นทางนะครับ ได้ที่หมายเลข 089-9695708 นะครับ สอบถามได้นะครับ OBD ตัวนี้มีสินค้าพร้อมจัดส่งให้ได้ทันทีนะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ มีปัญหาทางร้าน OBD SHOP เราเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาได้โทรเข้ามาได้นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ การใช้งาน Navigator นะครับ การนำทางของ OBD2 รุ่น TS8 PLUS Navigator ไว้แค่นี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ทางเพจ OBD SHOP จะได้มี กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ